แน่นอนฮะนางเอก MV ของเราและ featuring ด้วยเขาคือสยาโม donate มานะพระเอกของเราครับลุงเอครับผม
วันนี้โดนหลอกไม่ได้บอกว่างานเช้า
คำคมกับมีดเนี่ยมีแล้ว
มีดแต่มันคมแต่ผมมาชอบคุณ <laughs> หวานเจี๊ยบ
ชื่ออะไรคะ
ดีครับ
วันนี้เตรียมตัวมาพร้อมแค่ไหนคะ
โสดครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่ครบทีมใช่ไหมวันนี้ ถ้าครบทีมจะปลอดภัยกว่านี้
นางน่าเสียแล้ว
โอ้ย
พี่หลับได้ไหมพี่หลับได้ไหมตอนนี้หนูมีล็อกสองใบพี่รอได้ไหมพี่รอได้ไหมจะรีบไปเลิกกับผัวให้ไว
ครูซันดีกว่าผมให้ครูซันนะ
สถานที่คิดท่าคือในห้องน้ำอะ
ที่นั่งอยู่นี้คือเหนื่อยเดินตามลุงเอไม่ทัน
ลุงเอเขาอยู่ไม่นิ่งนะ
ใช่
ทำอะไรครับวันนี้
ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะพี่
ชอบทำตอนดึก เอาละฮะปัญหาเกิดครับ
ครับโอเคทุกคน
มาได้ยังไงก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มา
แล้ว
ไม่
มากับพ่อนาค
มาพ่อนาค
ขอกราบ ขอบคุณ
พ่อนาค
ลุงเอทุกคน
งานเช้า
งานเช้ายังไม่ตื่นนะ
ยังอื่นอยู่ฮะ
ยังอื่นอยู่นะ
พูดก่อนวันนี้
เพลงใหม่ โอ้ทั้งปีนี้มาแบบโอ้เธอช่างนะ20 กว่าล้านแล้วนะ
เพื่อนที่มันร้าย
เพื่อนที่มันร้ายนะกับจีโน่นะแล้วก็เพลงนี้
ครับผม
บักหมาจร
นางฟ้าผมเป็นแค่มาวัดมาจรยกให้เธอเป็น number one แต่ว่าสุดท้ายทำได้แค่มอง
เห็นครูสอนเต้น เห็น นี่คนนี้คือคนออกแบบท่าเต้นนะฮะ ซันนะฮะทุกคน เบาหวิวฮะ
บัดจับบัดจับบัดอะไรบัดจับบัดจับบัดจับบัด จำได้ลงคอ
แน่นอนฮะนางเอก MV ของเราและ featuring ด้วย
ไม่คือเหตุผลคือจริงๆอ่ะที่เอานอกจากเอามาเป็นนางเอก MV เพลงนี้แล้วเขาน้อยใจไง MV ที่แล้วไงเขาโดนปลดไงเพลงนี้เลยมีการ featuring เลยเล่นใหญ่เลย
เขาคือสยาโม
สวัสดีค่ะอยากกินเห็ดหูหนู
อันนี้หูพี่เองเหมือนเห็ดหูหนูนะนะครับอุ้ยสวยมากสวยมากดูครับดูต่างหูเขา
แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป
เพชรหัวใจอย่างใหญ่นะฮะนะครับน้องโมเนี่ยเล่นเป็นนางเอกอยู่ในงานบวชแล้วเขาต้องถือหมอนนั่นหมายความว่าเป็นแฟนของนาง
สภาพนี้ไม่ใช่นางแน่นอนฮะไม่ใช่แน่นอน
นี่
พ่อนาคเราอยู่นี่ครับผม
นะครับ พ่อนาคนี่นางเอกนะครับ
อุ้ย
ไม่ได้ครับ
ไหว้เป็นพระเลย
โดเนทมานะพระเอกของเราครับลุงเอครับผม จะงงๆเลยเพราะว่าเพิ่งตื่น
เดี๋ยวรอสักชั่วโมงนึงก่อนเริ่ม วันนี้โดนหลอกไม่ได้บอกว่างานเช้า ใครเดินหลงมาเนี่ยไม่รู้ว่าถ่าย MV เนี่ยคิดว่างานจริงนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เขากำลังซ้อมเต้นกันอยู่เดี๋ยวเราจะให้ น้องบอมนะพาไปดูว่าแต่ละคนเต้นเป็นยังไงครับผมไปดูกันครับ
มันจะเป็น เธอถือนะ 3 4 9
ป้าเต้นเก่งมากเลยครับ
นางฟ้าคงเป็นแค่มาวัดมาจรยกให้เธอเป็น number one แต่ว่าสุดท้ายทำได้แค่มองพูดแล้วเศร้าไรวาสนาไอ้หน้าล้อให้เธอไปครองมันเจ็บเกินอยู่บ่ไหวจะเป็นจะตายน้องทำได้ลงคอ บักจับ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 บัก บักจับบักจับบักบักจับบักจับบักจับบัก
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาดูว่าวันนี้ทีมงานเราแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างฮะน้องตองก่อนเลย ตองทำหน้าที่อะไรบ้างวันนี้
เป็นทุกอย่างค่ะ
เป็นทุกอย่าง
วิ่งทุกวันทุกเวลาตลอดชั่วโมงทุกวัน
เป็นเหี้ยจะแทบไปเรื่อยเลยเนี่ย
ตองจะเป็นทั้งประสานงานทั้งดูเรื่องการควบคุม MV ทั้งการชูตทั้งการช่วยดิวนักแสดงและ location นะฮะ นี่และนี่น้องดิสครับผมคราวที่แล้วเป็นอะไรนะเพื่อนพี่มาไลฟ์เราเป็นอะไร
เต้น
เป็นนักเต้น
พี่จีโน่ดู
เต้นยังไงให้พี่จีโน่ดูคราวที่แล้ว โอเคพอตอนเขาอยู่เขินไงแต่วันนี้เรามีหน้าที่ทำอะไร
Continue
Continue นะที่นี่คือการจดแต่ละซีนซีนไหนถ่ายไปแล้วซีนไหนยังไม่ถ่ายเขาจะเป็นคนคอยเตือนถ้าช็อตไหนขาดและดูไม่สมบูรณ์แบบต้องโทษเขาครับ อ่ะต่อไปทัวร์เรื่อยๆน้องเอ๋ยครับน้องเอ๋ยมีหน้าที่ทำอะไรฮะในวันนี้
เดินตามลุงเอ
ก็คือ prop master เองรอแต่งต่อไปครับน้องแจกันครับผม
เหมือนกันค่ะ prop master
นี่ prop master คู่ครับ
ที่นั่งอยู่นี้คือเหนื่อยเดินตามลุงเอไม่ทำอะไร
ลุงเอเขาอยู่ไม่นิ่งนะ
ใช่
แล้วต่อไปครับน้องจูน หรือครูจูนของเราจูนวันนี้มาทำอะไรฮะ
มาเป็นครีเอทีฟค่ะ
เป็นครีเอทีฟอ่ะ
โอเคต่อไป
โทนี่ครับผม
ครับผมวันนี้ผมมานั่งเฉยๆครับ
อ๋อวันนี้มานั่งจริงๆหลักๆของโทนี่วันนี้น่าจะมา support แบบทีมถ่ายต่อไปครับ
ต่อไปครับ
พี่ได้และน้องกี้เป็นไงทำอะไรครับวันนี้
ทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะพี่
ชอบทำตอนดึกทำเมื่อคืน
ทำงานทำอะไรไงเพื่อที่จะเตรียมมาทำตอนเช้าเนี่ย
นี่เขาเตรียม
นอนยังไม่ถึงชั่วโมงเลยซ้ำใช่ยังไม่ได้นอนเลยวันนี้
อันนี้บอมครับบอมวันนี้ทำอะไรฮะ
ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังของกล้องทุกอย่างไม่ใช่แล้วก็เดินตามลุงไบอันครับ
เฮ้ย
แน่นอนวันนี้ต้องตาม
support พี่เทเป็นหลักนะครับมาคนต่อไปครับน้องแพรวทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เต้นค่ะ
เต้นวันนี้เต้นและคุม ต่อไปฮะต้นโอ๊คครับวันนี้หน้าที่ทำอะไรครับ
เก็บภาพเบื้องหลังครับ
เบซัง
ผม
พาไปทัวร์ตรงนี้นะ
มึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ยอกยอกยอกคุณทำหน้าที่อะไร
ผมทำหน้าที่ก็ถ้าเป็นเบื้องหลังก็เป็นกราฟิก
นี่เขากำลังซ้อมอยู่ครับ
เดิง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  I am sorry นะเธอ
เดี๋ยวไปฟังท่อนของสยาโมแบบสดๆกันนะครับ
มันจะแบบว่าสวยใช่มันจะเป็นเหมือนแบบ
ผมขอรบกวนหน่อยฮะเดี๋ยวอยากฟังเสียงท่อนของโมแบบสดๆแล้วก็เนี่ยมีเต้นคู่กันอ่ะ
มันร้องว่าอะไรนะ
เอา
เอาเลยเพลงใครเนี่ย
หนูไม่ได้ตั้ง
ไม่ได้ตั้งใจ
มารอดู
ไม่ได้ตั้ง
แล้วถ้าไม่ไปกันหมดเลย3 2 1หนูไม่ได้ตั้งใจไม่อยากให้เป็นแบบนี้หนูขออภัยมีเรื่องหนึ่งอยากบอกพี่ ว่าหนูมีแพ้อ่ะหนูมีผัวหนูมีผัวหนูมีผัวอ่ะพี่หลับได้ไหมพี่หลับได้ไหมตอนนี้หนูมีล็อกสองใบพี่รอได้ไหมพี่รอได้ไหมจะรีบไปเลิกกับผัวให้ไว อ่ะเดิงเด้อเดิงเด้อ I am sorry นะเธอเดิงเด้อเดิงเด้อหนูสิเอาผัวไปเธอ เอาผัวไปเถอะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากได้นาจามา ครูซันดีกว่าผมให้ครูซันนะ คิดท่าอีกแล้วครับ
คิดยากมากสถานที่คิดท่าคือในห้องน้ำอะ ในห้องน้ำ
ไปจ้า ตอนนี้กำลังแต่งหน้าเป็นอะไรยังไงครับลุง
เป็นหน้าครับผมคือตอนนี้หน้าเป็นศพเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยป่านนี้
ซีนนี้ครับเอ้ยซีนนี้ครับจะเป็นซีนแบบ พี่บี้จะมาแอบดูน้องสยาโมครับคือเขามาวัดมาจรไงก็ต้องแอบดูการแต่งตัวก็รู้แล้วฮะไปดูกันว่าซีนนี้เป็นยังไง ใกล้ดอกไม้
ซุ่มๆมาซุ่มๆ
เป็นไงบ้างครับพี่ซีนเมื่อกี้ แอบมองสาว
แอบมองสาวง่ายๆฮะ lip sync lip sync ฉากแรก
lip sync เหรอ ซีนต่อไปเป็นไงพี่
ต่อไปจะเริ่มแห่แล้วครับ
ซีนนี้มันจวดจวด ยังไงนะครับลุงเอ
คือพี่เขากำลังแบบเขาเรียกอะไรนะไม่ครบทีมใช่ไหมวันนี้ ถ้าครบทีมจะปลอดภัยกว่านี้
ไอ้พระที่ห้อยคอนี่เป็นไงบ้างฮะ
ของดี พี่เก็บไว้เถอะ
นี่แหละพระจะช่วยไหมงานนี้ฮะ
องค์แรกนี่สรรพคุณยังไงครับ
พุทธคุณ
พุทธคุณ
ส่งเป็นยาเลย ไปไหนอันนี้
ค่ะชื่ออะไรคะ
บี้ครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาถ่าย MV ครับเพลงบักหมาจรครับ
เธอคือนางฟ้าผมเป็นแค่มาวัดมาจร
วันนี้เตรียมตัวมาพร้อมแค่ไหนคะ
โสดครับ
เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ถาม
เตรียมตัวมาพร้อม
พร้อมมากครับพร้อมมากพร้อมมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นการ test ก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ test
น่าเสียนะนางน่าเสีย นางน่าเสียนะ
โอ้ย
หมดใจเธอทำกันได้ไงคุยกันมาตั้งนานแต่ก็ไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าจะพบรักเรื่องในรัก
โหแล้วใส่สุดตั้งแต่ซีนแรกแล้วซีนที่เหลือล่ะทำยังไง
ก็ใส่สุดทุกซีนไง
แล้ว
เบาๆจ้ะเปิดขบวนแบบ
แต่สุดอยู่นะเมื่อกี้
อ้อมยังแต่ยังไม่เที่ยง
กระลิ้มกระเลียไหนเขินๆนะ นั่นแหละ
เดินเดินเดินไปเรื่อย
ส่งเพลงให้สยาโม
ลองแบบดึงแว่นลงนิดนึงดึงแว่นดึงแว่นลุงเอดึงแว่นมองหน่อยนะ เอฟไม่เข้าเท่เอฟไม่เข้าเอฟไม่เข้าพอดีดึงแว่นอีกที เนี่ย โอเคดี
ตอนนี้ซีนนี้ครับหลังจากแห่หน้าวัดเสร็จแล้วตอนนี้มาแห่รอบโบสถ์แล้วว่าจะครบ3รอบเพื่อจะเข้าในวัดทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้กำลังจะเริ่มแห่และตอนนี้กำลังเซตอยู่ว่าใครจะอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะฮะ
คุณอาจจะยังไม่รู้จักตลกอัจฉริยะนะของประเทศไทยในเมืองนี้วันนั้นที่พี่ไปไออยุธยาไปยังไงนะ
เอาหลังจากกลับอยุธยาดีกว่า
อุ้ยทำไมครับ
อยุธยาภาคีสระบุรีสิงห์บุรีถึงตำปะสกันตำปันปะสกันตำปะกันตำปะสกันเชียงใหม่เชียงราย
อย่างสักแขนซ้าย
พรศักดิ์สองแสง ไปดูซีนนี้กันครับผม
ยกให้เธอเป็น number one แต่ว่าสุดท้ายทำได้แค่มองพูดแล้วก็วาสนา น่ารอได้เธอไปครองมันเจ็บเกินอยู่ไว้จะเป็นจะตายทำได้ลงคอ
เอาละฮะปัญหาเกิดครับ
ครับโอเคทุกคนฝนตกจังไงอะฤดูนี้
มาได้ยังไงก่อน โอ้โห นี่ถือว่าเบาลงแล้วนะครับ
ตกได้ยังไงอะทุกคน จะถ่ายยังไงเนี่ยกลางแจ้งทั้งหมดเลย
เมื่อเช้ายังแบบโอ้วันนี้พอจังตามเบรกเหนือเบรกมานิดนึงอะไรเนี่ย
ฝนตกเดือนกุมภา
โอ้โห เมื่อวานเข้าใจได้พายุครับผมดูข่าวอยู่แต่วันนี้ไม่แน่ใจเลยฮะ
วันนี้ก็พายุลูกหลง
ห่างๆแล้วน่าจะใกล้ตกเลยประมาณกี่นาทีพี่คิดว่า
20 นาที
อ่ะเราจับเวลาเลยครับตอนนี้เที่ยง57ครับเดี๋ยวรอดูครับ บอกเลยว่าเป็นซีนที่ตัวเปิดจะทิงจาของเรากำลังคลั่งฮะ กำลังจะล็อกคอสยาโมเพื่อว่าจะชิงตัวแต่ที่ไหนได้มีพระเอกไปช่วยและติดหล่อตลอดคือคุณบี้สกาติดหล่อติดหล่อ
สัมภาษณ์นะฮะ
สัมภาษณ์นะนี่เดี๋ยวพอจับปุ๊บมีเนี่ยมีคำคม
ติดหล่อมันนั่น
คำคมกับมีดนี่มีแล้ว
มี
มีดแต่มันคมแต่ผมมาชอบคุณ หวานเจี๊ยบ
หวานจริง
กินไม่ทันมีกระซิบด้วยกินไม่ทันเป็นอะไรบ้างวันนี้รับบทเป็น
มารับบทเป็นไอ้นี่ครับเป็นหมา รับบทเป็นหมา
อ๋อคือคู่ต่อสู้ของพี่บี้นั่นเองจริงๆนี่คือตัวร้ายที่แท้ทรูใน MV เพลงนี้ครับผม
เป็นตัวร้ายที่รักคุณนะ
หนูไม่ได้ตั้งใจไม่อยากให้เป็นแบบนี้หนูขออภัยมีเรื่องนึงอยากบอกพี่ ว่าหนูมีแผลหนูมีผัวหนูมีผัวหนูมีผัว
ใครวะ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 อย่ามาอย่ามาจะสู้เหรอ
นี่ครับประสบการณ์นะครับถ่ายมา4ภาคแล้วครับ The Matrix ครับ
นี่คุณรอดูคุณลองยืนนั้น เดี๋ยวเขาจะหายไปครับ
เขาไม่อยู่บนนู้นได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ต้นนี้ตกใจจริงนี่ฮะคุณมีเทคนิคอะไรในการสอนบ้างครับ
ขั้นแรกต้อง มีสมาธิอยู่กับตัวเองครับ ฝึกสมาธิ
ต้องฝึกการอยู่กับตัวเองก่อนนะครับอ๋อเหมือนคุณเท่ฝึกอยู่ตอนนี้
ลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว
กูก็ถ่ายงานกูดีๆ
เฮ้ยครับน่ารักน่ารักเล่นกับหมา นี่คนให้กำลังใจ
เกิดอะไรขึ้นคะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กับขอบสนามพักเล่น
มีการหนีเกิดขึ้นครับคือมีการหนีผมไม่รู้ว่าเขาหนีทำไมนะครับแต่ผมไม่รู้จริงๆนะฮะว่าเขาหนี
ยอดมากครับนะเหนื่อยแต่สนุกมากครับนะครับ
โอเคเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะ
ประสบการณ์ครั้งแรกที่ทำงานถ่ายวีแล้วก็ถ่ายเช้าด้วยครับตี 4แจ้งเมื่อคืนเลยครับตี 4รู้มาถึงคลิปหาพอดูเวลาขยี้อ่านผิดป่าวะตี 4แต่สนุกมากครับรอดูเลยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับขอบคุณทุกคนครับทุกคนเลิกกองครับผม